นะครับดีเจแมนก็แล้วก็ใบเตยเนี่ย นะถ้าใครได้อ่านคำฟ้องเนี่ยผมได้อ่านแล้วนะครับนะได้อ่านคำฟ้องเรียบร้อยแล้วคือพนักงานอัยการคดีพิเศษเขาบรรยายฟ้องว่า จำเลยทั้งหกในวันนี้ นะประกอบไปด้วยดีเจแมนใบเตยและกับพวกเนี่ยนะครับได้ร่วมกัน หลอกลวงประชาชนให้ลงทุน เนี่ย ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราง่ายๆแล้วกันนะนะฮะ นะครับ นะครับโดยโดยดีเจแมนกับใบเตยนั้นอาศัยความมีชื่อเสียงคืออาศัยความเป็นคนดัง อาศัยความนะคนดังและเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ นะเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นบุคคลในวงการบันเทิง บุคคลในวงการสังคมชั้นสูงหรือที่เรียกว่าไฮโซนะครับรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆ คนเหล่านี้ทั้งใบเตยทั้งดีเจแมนเนี่ยนี่เขาบรรยายฟ้องนะแต่ผมไม่ได้บอกเขาทำผิดนะ แบ่งหน้าที่กันทำกับ จำเลยคนอื่นๆเนี่ย นะโฆษณาหลอกลวงนะครับแล้วก็อาศัยความดังความเป็นดีเจเป็นศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยทำให้คนเชื่อถือ นะ ทำให้การหลอกลวงเนี่ยมันง่ายขึ้นกับแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ยแล้วก็โกหกว่าจะได้ผลตอบแทนเยอะๆแล้วก็เอาเงินรายใหม่มาจ่ายรายเก่าหมุนกันไปเหมือนงูกินหางอ่ะ นะครับ แล้วก็โกหกว่าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทน นะในอัตราสูงเป็นเครื่องล่อใจเอาเอาเอาผลตอบแทนเนี่ยมาล่อใจอาศัยความโลภของผู้เสียหายนะฮะความเป็นคนในวงการบันเทิง นะครับทำให้ทำให้มีคน หลงเชื่อลงทุนนะเป็นจำนวนมากนะในลักษณะเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันไป นะการกระทำเนี่ยเหล่านี้ก็เลยสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องแล้วก็ยื่นฟ้อง หลังจากนั้นปรากฏว่าดีเจแมนและใบเตยสุธีวันก็ได้ยื่นคำร้องประกันตัววางเงินรู้สึกจะห้าล้านกัน ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าคดีนี้ นะจำเลยทั้งหกร่วมกันกระทำการในลักษณะเป็นกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอน นะพฤติการร้ายรองร้ายแรงเป็นภัยต่อเศรษฐกิจสังคม นะแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าสูงนะครับ หากปล่อยไปก็จะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานหลบหนีคือพูดง่ายถ้าปล่อยไปหนีพูดง่ายแค่นี้จบ พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วก็ยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวก็คืออ่าก็ดีเจแมนแล้วก็ใครอ่ะใบเตยก็ นะเดินทางขอตกคอตกไปเลยคอเอียงแล้วก็เข้าคุก เดินเข้าคุกกันไป นะก็นะก็ไปอยู่ในคุกกันไปอะไปไปเป็นดีเจอยู่ในคุกอีกคนก็ใบเตยก็ไปร้องเพลงอยู่ในคุกอ่าสำหรับใบเตยก็น่าจะไปเจอกับแอมไซยาไนด์อ่านะครับไม่แน่นะอาจจะอยู่แดนเดียวกับแอมไซยาไนด์นะแต่ก็ระวังระวังนะเดี๋ยวมันชวนกินข้าวมันไก่นะชวนทำบุญชวนกินกาแฟกาแฟอะไรก็อย่าไปยุ่ง นะเออเจอกับยายแอมเนี่ย นะก็ทัณฑสถานหญิงกลาง นะครับก็เข้าคุกกันไปเรียบร้อยไปนะครับนี่ครับ คดีฟอเร็กเนี่ยเป็นคดีที่โทษหนักนะผู้เสียหายหนึ่งคนก็หนึ่งกรรมห้าปีอีกคนก็ห้าปีห้าปีนะครับติดคุกกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปีอ่ะคดีพวกนี้ นะเท่าที่ผมเคยทำคดีพวกนี้มาแล้วเนี่ยคดีที่ผมทำมาเนี่ยมานานแล้ว ศาลลงโทษจำคุกแสนกว่าปีลูกความผมอะ แสนกว่าปี คนที่หลุดคดีน้อยมาก เนี่ยคดีพวกนี้นะผมบอกเลยเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ติดคุก นะเท่าที่ผมทำมานะผมไม่ได้หมายถึงคดีนี้นะหมายถึงคดีอื่นๆที่ผมทำมาแชร์ลูกโซ่เนี่ย พยานหลักฐานมากมายผู้เสียหายขนาดนี้ติดคุกอย่างเดียวลงโทษจำคุก หนึ่งพัน ปีลงโทษจริงๆคือยี่สิบปี แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมอยากจะให้เนี่ยจำเลยในคดี Forex เนี่ย นะผมอยากให้รับสารภาพ ก็ติดคุกยี่สิบปีเดี๋ยวก็ออกแล้วพิพากษาจำคุกยี่สิบปีเพราะสูงสุดไม่เกินยี่สิบรับสารภาพเดี๋ยวก็ลดโทษนะอ่านะครับแป๊บเดียวก็ติดสักสี่ห้าปีก็ออกมาแล้วออกมาเราก็ไปไงโกงต่อโกงใหม่ นะพอออกจากคุกมาเราก็เริ่มโกงตั้งวงแชร์ลูกโซ่หลอกร่วมลงทุนต่างๆอาศัยความโลภของพี่น้องประชาชนบางส่วนบางท่าน แต่ไม่มี เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เลยนะ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ไม่เป็นไม่ได้เป็นผู้เสียหายในคดี Forex สาม ดีเลยเพราะอะไรเพราะก็ฟังพี่เดพูดทุกวันพี่เดบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อ การหลอกร่วมลงทุนให้ผลตอบแทนสูงไม่มี การหลอกการลงทุนอะไรที่มีผลตอบแทนสูงเนี่ย นะถ้ามันได้ผลตอบแทนสองมันจะมาให้พวกเราไปลงทุนทำหาเลยมันก็ลงทุนแล้วมันก็ทำมาหากินหาแดกของมันเองเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ไม่มีตกเป็นเหยื่อของไอ้พวก Forex มหาโจรทั้งหลายไม่มีมาหลอกไม่ได้ เพราะว่าเราฉีดวัคซีนทุกวันทุกวันเนี่ย มีเวลาว่างมาฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนผมเตือนทุกวัน เตือนพี่น้องประชาชนที่ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ว่าอย่างโง่นะอันดับแรกอย่างโง่ นะต้องรู้เท่าทัน สองอย่าโลภอย่าเห็นแก่ประโยชน์ตอบแทนอะไรที่มากขึ้นไม่มีของดีของฟรีในโลกไม่มีมีแต่มิจฉาชีพ นะหนึ่งอย่าโง่สองอย่าโลภสามอย่าใจง่ายอย่าเชื่อคนง่ายบางคนเห็นโอ้ยนี่แม่งดังไว้แม่งเป็นดีเจนี่แม่งเป็นนักร้องไอ้นี่แม่งเป็นพิธีกรรายการดังไว้นะอันนี้เป็นอาจารย์ชื่อดังโอ้แม่งเป็นโจรทั้งเลย นะต้องใช้เวลาเนี่ยดูเนี่ยอย่างอย่างพี่เดเนี่ยโอ้โหตรงไปตรงมา ให้ความรู้ทุกวัน นะอย่าไปเนี่ยอย่าหนึ่งอย่าโง่อย่านะอย่าเชื่อคนง่ายต้องเท่าทันสองอย่าโลภ นะนะสามอย่าโอนง่ายอย่าอะไรต่างๆนะของฟรีของดีอะไรในโลกไม่มี แม่งมีแต่มิจฉาชีพ และคดีพวกนี้นะ นะมันโกงเงินไปเสร็จแม่งก็ไปใช้จ่ายกันซื้อรถอ่าแม็กคาเรลแลมโบกินี่เที่ยวหรูนั่ง first class นี่คือสันดานโจร ผมไม่ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องมาฟ้องกูนะคือสันดานโจรพวกฉ้อโกงประชาชนทั้งหลายพอแม่งได้เงินไปแล้วแม่งก็นั่ง first class ซื้อรถหรูมีเมียน้อยโอ้โหเที่ยวหรูใส่เสื้อตัวละแสนสองแสน นะของผมนี่เสื้อตัวละสองร้อยมั้งเนี่ย นะอ่าผมนี่ก็ไม่ได้ทำตัวหรูหราอะไรแต่ก็กินไวน์ทุกวัน นะครับไวน์ก็ซื้อเองบ้างรีดไถพรรคพวกบ้างอะไรต่างๆนะเขาก็เอามาให้บ้างก็ไถกันวันละขวดสองขวดแล้วก็อยู่ได้ไม่เป็นไรเพราะผมใช้ชีวิตธรรมดาเสื้อกับตัวละสัก ไม่ไม่กี่ร้อยบาทสบายสบาย นะฮะเนี่ยนะพวกนี้ก็มันก็โกงโกงเงินทองไม่มีเหลือพวกนี้นะก็แต่ละคนก็ติดคุกติดตารางกันไป แต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าดีเจแมนและใบเตยนะยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษานะครับก็ ก็อวยพรให้ทุกท่าน ใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างมีความสุข นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจำเลยทั้งหลายที่ฉ้อโกงประชาชนนะครับก็ให้นะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข